สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอผักโขมครับ ผักโขมมีประโยชน์เยอะ ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา ช่วยชะลอ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ให้ผู้สูงอายุ ช่วยเสริมสร้างระบบขับถ่ายให้ทำงานดียิ่งขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง บำรุงโลหิต ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ ช่วยให้เจริญอาหาร ไทย PBS รายงาน
Gone back Mexico me. Gone back Mexico me.